อากาศร้อนทำให้ของเสียง่าย เชื้อแบคทีเรียเติบโตและกินเข้าไปจะป่วยง่าย เครื่องซีลปากนี้ดีมาก ที่บ้านมีขนมกินไม่หมด สามารถใช้มันซีลเก็บไว้ ป้องกันความชื้น รักษาความกรอบ และไม่เกิดเชื้อแบคทีเรีย ครั้งหน้ากินต่อได้อีก เช่นเครื่องปรุงในครัวที่เปิดแล้วก็ใช้ได้ ซีลแน่นมาก เหมือนซื้อใหม่ ใช้เสร็จแปะติดตู้เย็น สะดวกมาก ที่สำคัญสิ่งนี้ราคาถูกมาก ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพียงห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จำนวนจำกัด รีบซื้อเลย เมื่อวันราคาพิเศษเพิ่มขึ้นไม่ถึงชั่วโมง หมดทันที หลายคนบอกว่ารู้ช้า ไม่ได้ซื้อทัน วันนี้ ฉันขอให้โรงงานเพิ่มสองร้อย ชิ้น รีบกดลิงก์ด้านล่างซื้อเลย เดี๋ยวจะหมดอีก
ไม่ว่าคุณจะชอบกินขนมหรือไม่ ฉันแนะนำให้คุณซื้อเครื่องซีลนี้ในราคาต่ำมาก มันดูเรียบง่ายมีสไตล์ และตัวเครื่องเล็ก พกพาสะดวก ใช้ระบบชาร์จแม่เหล็ก ชาร์จครั้งหนึ่งใช้ได้ครึ่งปี ใช้ซีลปากถุงสะดวกและรวดเร็ว ป้องกันความชื้นและเชื้อราได้ดี ยังสามารถซีลด้วยความร้อนสูง ใช้ซีลถุงขนมสะดวกมาก ไม่ว่าจะถุงเล็กหรือใหญ่ก็ซีลได้ เครื่องซีลดีขนาดนี้ ตอนนี้โรงงานขายตรง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจำกัดเวลา เหลือเวลาแค่หนึ่งชั่วโมง รีบกดลิงก์ด้านล่างซื้อเลย
ที่บ้านต้องมีเครื่องซีลขนาดเล็กแบบนี้ ใช้ได้ดีมาก ขนมกินไม่หมดเครื่องปรุงเปิดแล้วก็ซีลใหม่ได้ ฤดูฝนไม่ต้องกลัวความชื้น ใช้ง่ายมาก กดแล้วลากเบาๆก็ซีลได้ ใช้เสร็จไปติดตู้เย็นสะดวกมาก ซีลแน่นมากเขย่าแรงๆก็ไม่เปิด ไม่ต้องกลัวความชื้น ที่สำคัญมันไม่เพียงซีลปาก ยังเปิดถุงได้ กดปุ่มแล้วลากเปิดได้ ด้านหลังมีแม่เหล็ก ใช้เสร็จไปติดตู้เย็นสะดวกมาก ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหลือเวลาหนึ่งชั่วโมง รีบกดลิงก์ด้านล่างซื้อเลย